สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Pokemon ไทยแลนด์ทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับ Thailand Battle League นะครับ League การแข่งขัน Pokemon ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ จัดโดยเพจ Thailand Battle League นะฮะ ผมแอดกวินนะครับ ก็เป็นทีมงานของ Pokemon ไทยมา สอง ปีแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ได้ฟังรายการ Gwyn Talk นะครับ ในตอนแรกไปก็น่าจะได้รับทราบกันแล้วนะครับ ทีนี้มันจะมีคำถามนะครับเกี่ยวกับการรับสมัครนะครับ หรือว่าการเล่นนะฮะใน League นี้มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันอย่างสั้นๆ ง่ายๆ อีกทีหนึ่งเลยครับ เอาละครับก่อนอื่นไปที่รายละเอียดการรับสมัครทีมเพื่อเข้าสู่ Thailand Battle League นะครับสำหรับ League นี้นะครับในแต่ละทีมนะครับข้อแรกนะฮะ ในแต่ละทีมจะต้องสร้างเพจของทีมนะครับ จะต้องมีชื่อทีมและโลโก้ทีมนะครับ ชื่อและโลโก้เหล่านี้จะต้องผ่านการอนุมัติจากทีมงานของเราก่อนนะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้ League ของเรานะครับ เป็น League ที่มีความเป็นสากลมากที่สุดนะครับ มีความเป็นมืออาชีพมากที่สุดนะครับ ดังนั้นชื่อทีมที่ตั้งมานะครับ และก็โลโก้จะต้องเป็น ชื่อที่ มีความเป็นสากลนั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะฮะ มีทีมที่ส่งชื่อเข้ามานะครับ คือสุราษฎร์ บี ซี นะครับ บี ซี ย่อมาจาก Battle Club นะฮะ ก็จะเป็นชื่อย่อของ อการตั้งชื่อทีมของ League เรานะครับ สุราษฎร์ Battle Club นะครับชลบุรี Tidal นะฮะเฟย่า Falcon แล้วก็ Dragon General อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือชื่อทีมที่ผ่านการอนุมัตินะครับ เป็นชื่อทีมที่ฟังแล้วดูมีความเป็นมืออาชีพมากๆนะฮะ ในข้อที่สองนะครับ สมาชิกของแต่ละทีมนะครับ ทีม Pokemon นี้นะฮะ จะต้องมีอย่างน้อย ห้า คนนะครับ ก็คือ หนึ่ง โค้ชหรือว่าผู้จัดการทีมนะครับ หนึ่ง คน Breeder นะครับ สมาชิกที่ทำหน้าที่ breed Pokemon นะครับ หรือฟักเพาะพันธุ์ Pokemon นั่นเองนะครับ แล้วก็ player สองคนนะครับ breeder สองคน player สองคนนะครับ อย่างน้อย ห้า คนตรงนี้นะครับ ถึงจะรวมทีมขึ้นมาได้นะครับ player นะครับทำหน้าที่ แข่งขันนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับ ในแต่ละสัปดาห์แต่ละทีมจะต้องส่ง player มา สอง คนนะครับเพื่อทำการแข่งขันนะครับ เพราะว่าเราเล่นกันในระบบ Multi Battle นะครับ ใน player สองคนนี้นะครับจะมีคนหนึ่งเป็นกัปตันทีมนะครับ ก็ ทีมก็จะต้องเลือก กัปตันทีมที่มีวุฒิภาวะนะครับ มีความเป็นผู้นำขึ้นมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปเล่นนั่นเองนะครับ ข้อสามนะครับในการแข่งขันแต่ละสัปดาห์นะครับ เเราจะให้ Breeder เข้ามา Battle แทน Player หลักก็ได้นะครับ เพราะว่าในการแข่งขันแต่ละสัปดาห์เราจะให้เก็บเป็น โค้ด Replay อยู่แล้วนะครับ ถ้าหาก ทีมไหนจะมาเล่น live stream ที่สตูดิโอของเรานะครับ ที่ทำการถ่ายทำ League นี้นะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นโค้ช replay เนี่ยเราเราไม่รู้อยู่แล้วนะครับว่าใครจะใครจะเป็นผู้เล่นดังนั้นเราไม่จำกัดนะครับ ผมผมสามารถให้ breeder ไปเล่นแทนได้นะครับ แต่การแข่งขันที่งาน Battle Quarter นะครับ Battle Quarter เนี่ยจะเป็นงานแข่งขันนอกสถานที่นะครับ เหมือนคุณไปดูฟุตบอลนะครับ ไปดูในสนามแข่งนะฮะ ในงานนั้นนะครับ player ที่มีชื่อระบุไว้ในเอกสารการรับสมัครเท่านั้นนะครับ ที่จะมีสิทธิ์ขึ้นไปทำการ battle บนเวทีนะครับ breeder จะได้แค่นั่งดูเท่านั้นนะครับสำหรับการแข่งขันนอกสถานที่ที่งาน Battle Quarter นะครับ ข้อ สี่ ครับ การสร้างทีม Pokemon ภายใต้อ่ะต้องสร้างทีม Pokemon ภายใต้เงื่อนไขของ League นะครับ ก็คือใช้ Pokemon ที่ใช้ได้ตามกฎ วี จี ซี สองพันสิบหก นะครับในทีมเนี่ยก็จะมีเทพที่เรียกว่าเทพใหญ่ได้ สอง ตัวนะครับ ก็คือ เช่นกราดอนไคโอกามิวทูอะไรเหล่านี้นะครับ ระบุไอเทมถือ สี่สิบ ชนิดนะครับ และตลอดทั้งซีซั่นนั้นนะครับ คุณจะสามารถใช้ไอเทมได้แค่ สี่สิบ ชนิดนี้เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะครับ จริงๆแล้ว สี่สิบ สี่สิบ ชนิดเนี่ยมันครอบคลุมเกือบทั้งเกมแล้วนะครับ ที่เราใช้กันบ่อยๆนะฮะไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ระบุข้อมูล Pokemon ทั้ง สามสิบ ตัวนะครับ ในระหว่างซีซั่นนี้นะครับ ห้ามเปลี่ยน อี วี ห้ามเปลี่ยน Nature นะครับ คือต้องใช้ Pokemon ตัวเดิมนะครับ แต่เราอนุญาตให้เปลี่ยนท่าไม้ตายหรือ Move ได้นะครับ แล้วก็ในเอกสารนะครับที่กำลังจะออกนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะให้ใส่ X Move นะครับ สี่ท่านะครับ ว่า Pokemon ตัวนั้นมี X Move อะไรบ้างนะครับ ก็ไม่สามารถเปลี่ยน Move ได้นอกเหนือจาก X Move ที่ list มานะครับ ง่ายๆนะครับก็คือให้ใช้ Pokemon ตัวเดิมที่ส่งเข้ามาตอนแรกนะครับ ใช้เป็นจนจบซีซั่นนะครับ เปลี่ยนได้แค่ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับ ค่าใช้จ่ายในการรับสมัครทีมคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อทีมนะครับ หากมีผู้เล่นมากกว่า ห้า คนขึ้นไปนะครับเราจะเก็บค่าสมัครเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทต่อคนนะครับ ค่าสมัครตรงนี้นะครับ เราจะเอาไปทำเหรียญรางวัลนะครับ พอจบซีซั่นเราจะแจกเหรียญรางวัลให้กับทุกๆคนใน League นะฮะ ก็ค่าใช้จ่ายในการรับสมัครนะครับ สมมุติมี หก คนนะฮะ ทีมนั้นมี หก คนก็จะต้องจ่าย หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นเองนะครับ ถ้ามี สิบ คนก็ สองพัน บาทต่อทีมนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ ถ้าหากได้ดูคลิป Green Talk ไปแล้วนะครับ เต็มๆ สอง ชั่วโมงก็จะรู้นะครับว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทตรงนี้มันมีความคุ้มค่ายังไงบ้างนะครับ ก็ลองไปดูในคลิปนั้นได้นะครับ คร่าวๆก็คือคุณสามารถที่จะรับชมการแข่งขันฟรีตลอดทั้งซีซั่นนะครับ คุณจะได้เหรียญรางวัลนะครับ ทีมของคุณจะมีโอกาสเข้าไปแข่งได้สองงานนะครับ คือ Thailand Battle League แล้วก็ Battle Champion League นะครับ ต่อไปนะครับผมจะไปดูตัวอย่างการตั้งชื่อทีมและโลโก้นะครับโลโก้เนี่ยเราอยากให้มีความ ดูดูแล้วมีความเป็นสากลนะครับแล้วก็มีความน่ารักมากกว่าทีมที่เป็นอ่า อย่างอย่างเช่นถ้าเป็นโลโก้ทีมฟุตบอลเนี่ยมันอาจจะดูจริงจังไปหน่อยนะครับเราเป็นเกม Pokemon นะครับเราอยากให้โลโก้ของทีมเนี่ยมันมีความน่ารัก อยู่ในตัวโลโก้นะครับแล้วก็เราจะขอให้ ห้ามใช้ Pokemon ในโลโก้นะครับห้ามใช้ตัว Pokemon ในโลโก้นะครับให้คิดมาสคอตขึ้นมาเองนะครับอย่างมาสคอตของทีม ของ Penguin Hut นะครับชื่อทีม Ultimo Red T-Rex นะครับมาสคอตก็จะเป็นตัวไดโนเสาร์ T-Rex นั่นเองนะครับ ที่เราต้องการให้สร้างมาสคอตขึ้นมาเองเนี่ยเพราะว่าเรามีความคาดหวังอย่างสูงนะครับที่จะทำ League นี้ให้ก้าวไปไกลมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากมันใช้โลโก้เป็นตัว Pokemon เนี่ยอาจจะติดเรื่องลิขสิทธิ์หรืออะไรนะครับเราไม่อยากให้มีปัญหาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นคิดมาสคอตขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็การตั้งชื่อทีมนะครับพยายามตั้งให้มีความเป็นสากลนะครับอย่างที่แนะนำไปตอนช่วงแรกแล้วนะครับอย่างในภาพนี้นะครับผมก็เอามาจาก League ฮอกกี้และก็อเมริกันฟุตบอลของอเมริกานะครับอย่างชื่อทีม Texas Stallion นะครับ เอ่อ Richmond River Dog อะไรอย่างเงี้ยนะครับชื่อทีมมันจะ มันจะฟังดูแล้วลื่นหูนะครับก็ขอให้เป็นชื่อทีมแนวแนวนี้นะฮะ ตัวอย่างการส่งรายละเอียด Pokemon นะครับเดี๋ยวเราจะมีแบบฟอร์มออกมานะครับอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรา ให้ มารับโควต้าไปก่อนนะครับว่าทีมของคุณจะได้ร่วมแล้วนะครับทุกคนจะต้องไป breed ตัวไปอะไรอีกเยอะแยะนะครับคงจะยังไม่จะกรอกแบบฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นเราเราเลยยังไม่ออกแบบฟอร์มมาให้นะครับแต่เราไปดู ไปดูวิธีการส่งรายละเอียด Pokemon กันก่อนนะครับ Pokemon เนี่ยจะต้องมีชื่อ นะครับก่อนมีชื่อมี number นะครับแล้วก็มีบทบาทด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายไปทีละอย่างนะครับ สามสิบ ตัวที่ส่งเข้ามาจะต้องส่งแบบนี้นะครับผมมี แนะนำมาสามตัวเท่านั้นนะครับดูตัวแรกนะครับกาเบียสนะครับก็ ใส่ชื่อกาเบียสมาเลยนะครับกาชอมนะครับชื่อภาษาอังกฤษเอาชื่อภาษาอังกฤษมานะครับจะได้ search กันง่ายๆนะครับชื่อของ Pokemon นะครับกาเบียสตัวนี้ชื่อดิเอโก้นะครับหมายเลขนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ ที่เราอยากให้ตั้งชื่อและหมายเลขนะครับเพราะว่าทุกทีมนะครับเสียค่าสมัครต้อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าหากคุณสามารถทำทีมของคุณให้ดังขึ้นมาได้นะครับ เราอยากให้คุณไปทำเสื้อนะครับเสื้อของผู้เล่นนะครับ Pokemon แต่ละตัวถือเป็นผู้เล่นของทีมนะครับ ก็ทำเสื้อขึ้นมานะครับเป็นลายของทีมคุณเองนะครับชื่อเดียโก้มีหมายเลขนะครับทำไปขายได้ตามสะดวกเลยครับเราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับซีซั่นแรกนี้นะฮะก็อยากให้ตั้งชื่อดีๆเหมือนกันนะครับสำหรับชื่อชื่อ Pokemon นะครับ ชื่อแนวๆแบบว่า อาร์ เอ็กซ์ แซด ศูนย์ศูนย์เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นชื่อที่ไม่ค่อยมีความหมายครับ ไม่มีความหมายเลยก็ว่าได้นะครับ มันมันอาจจะไม่เหมาะกับการที่เราใส่เสื้อแนวนั้นออกไปนะครับ ดังนั้นอยากให้ตั้งชื่อเป็นชื่อที่ มีความเป็นสากลเช่นกันนะครับ เหมือนดูฟุตบอลนั่นแหละครับ ชื่อแบบว่า จอห์นเทอร์รี่อะไรอย่างนี้นะครับตามนั้นเลยนะครับ ก็ตั้งกันมานะครับ แล้วก็มีหมายเลขด้วยนะครับ อันดับที่สามนะครับคือ role หรือบทบาทของ Pokemon นะครับ เดี๋ยวเราจะมีอธิบายอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงก่อนนะครับ บทบาทของ Pokemon ก็คือ หน้าที่ที่เรากำหนดให้ Pokemon ตัวนั้นนั่นเองนะครับ สมมุติว่ากาเบียสตัวนี้นะครับ ทีมของคุณกำหนดให้มันเป็น Attacker นะครับ เราจะทำการนับสถิติการ เค โอ ของมันนะครับ และเมื่อจบซีซั่นนะครับ เราก็จะมีให้รางวัลนะครับ Pokemon ที่ทำสถิติได้สูงที่สุดของแต่ละบทบาทนะครับ ก็เหมือนกับ ในฟุตบอลก็จะเป็นดาวซัลโวนะครับ ยิงได้เยอะที่สุดนะครับ หรือว่า top assist นะครับ คนที่ assist ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับ Pokemon จะมีอยู่ สาม บทบาทนะครับ คือ Attacker นะครับ สายโจมตีจะนับสถิติจากการ เค โอ คู่ต่อสู้นะครับ ขอแค่ เค โอ ครับ โจมตีไปไม่ไม่ว่าเขาจะเลือดแดงๆ แล้วเราไป เค โอ สุดท้ายนั่นคือเราเป็นผู้ เค โอ แล้วนะครับ ก็นับสถิติ เค โอ นะครับสำหรับบทบาท Attacker นะครับ บทบาทต่อไป Supporter นะครับ ฝ่ายสนับสนุนนะครับ สำหรับ บทบาทนี้นะครับ คือเราจะนับสถิติจากการใช้ท่าไม้ตายนะครับ ที่เป็นท่า Support นะครับ เราจะ list เดี๋ยวเราจะ list มาให้นะครับ ว่าท่าไม้ตายที่เป็นที่เราถือว่าเป็น Support เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น Helping Hand นะครับ Quick Guard Wide Guard นะครับ Safe Guard อย่างนี้นะครับ เป็นท่าสาย Supporter นะครับ ทันทีที่ Pokemon ตัวนั้นของคุณนะครับ ใช้ท่าไม้ตายเหล่านี้นะครับ ใช้ หนึ่ง ครั้งเรานับไปเลยครับหนึ่ง Support นะครับ ถ้าสมมุติ ในแมตช์นั้นๆนะครับ คุณใช้ Quick Guard ไป สาม ครั้งนะครับ คุณก็จะได้สถิติ Support ไปทั้งหมดบวก สาม นั่นเองนะครับสำหรับ Pokemon ตัวนั้นนะครับ สุดท้ายบทบาท Disruptor นะครับ หรือสายก่อกวนนั่นเองนะครับ ก็จะเหมือนกับสาย Support ครับ คือจะนับสถิติจากการใช้ท่าไม้ตายที่ทาง League นะครับ list ไว้ว่าเป็นท่าไม้ตาย ประเภทก่อกวนนะครับ อย่างเช่นท่า Will O Sweep นะครับ อย่างท่า Bulldoze นะครับ ท่าที่โจมตีแล้ว ลดพลังของคู่ต่อสู้นะครับ ท่า Icy Wind อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทาง League จะ list เอาไว้นะครับ ว่าจะเป็นท่าโจมตีนะครับ หรือว่าท่า ไม้ตายสายก่อกวนนะครับ เมื่อคุณใช้ท่าเหล่านั้นสำเร็จคุณก็จะได้สถิตินะครับ การก่อกวนไปบวกหนึ่งทันทีนะครับ รายละเอียดต่อไปนะครับก็คือ nature ของ Pokemon นะครับนิสัยนั่นเอง อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ effort value หรือว่า อี วี อันนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับ list มาให้ตรงนะครับ สุดท้ายนะครับสำคัญค่อนข้างสำคัญทีเดียวคือ X move นะครับ คุณจะต้องใช้ Pokemon ตัวเดิมที่ส่งเข้ามาตั้งแต่แรกนะครับ ดังนั้น X Move จะมีความสำคัญมากเพราะว่าคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนท่าไม้ตายที่อยู่นอกเหนือ X Move เหล่านี้ได้นะครับท่าไม้ตายที่เป็น Move Tutor ท่าไม้ตายที่เป็น เรียนได้ระหว่างระหว่างเลเวลอย่างนี้นะครับ มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แต่ X Move นะครับจะมี อยู่แค่ สี่ ท่าเท่านั้นนะครับ ใช้นอกเหนือจากนั้นไม่ได้ คุณต้อง list มานะครับ แล้วก็ทำ X Move ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดการส่งนะครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างที่ว่านะครับ ไปต่อไปเลยนะครับ การแข่งขันในแต่ละสัปดาห์นะครับ การแข่งขันในแต่ละสัปดาห์จะมีผู้เล่นทั้งหมด สี่ คนนะครับต่อหนึ่งแมตช์นะครับ เพราะว่า สอง ทีมเจอกันเราเล่นแบบ multi multi battle นะครับ จะต้องมี สี่ คนจับคู่กันนั่นเองนะครับ แต่ละทีม Player แต่ละคนนะครับสามารถเลือกเทพใหญ่ตามกฎ วี จี ซี สองพันสิบหก สองพันสิบหก นะครับ เข้ามาในทีมของตัวเองได้แค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นในแต่ละทีมจะสามารถมีเทพใหญ่ได้แค่ สอง ตัว นะครับ ก็ เนี่ยฮะอย่างที่อย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับ ทีม A นะครับมีกิลาติน่านะครับกับกราดอนนะครับ แล้วก็ทีม B นะครับมีพาวเกียกับไคโอกานะครับ จริงๆแล้วตามกฎ วี จี ซี เนี่ยถ้าเป็น Multi Battle นะครับ มันจะให้เทพใหญ่อยู่ในทีมเดียวกันนะครับ อยู่ในอยู่ใน player คนเดียวเนี่ยได้ สอง ตัวนะครับ แต่ถ้าหากเราให้อนุญาตให้ สอง ตัวนะครับ ก็จะกลายเป็น สองคนนี้นะครับ เลือกมา สอง ตัวก็จะกลายเป็นเทพ สี่ ตัวนะครับ ดังนั้นเราไม่ให้นะครับ เราให้แค่คน หนึ่งเทพใหญ่ หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่ง คนนะครับ รวมเป็นทีมก็จะได้แค่ สอง ตัวพอดีเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูการนับคะแนนนะครับ การนับคะแนนเราเล่นแบบ สาม ใน ห้า นะครับ หรือว่า best of five นั่นเองนะครับ ผู้ที่ชนะ สาม แมตช์ก่อนนะครับ ทีมที่ชนะ สาม แมตช์ก่อนก็จะชนะไปในการแข่งขันในสัปดาห์นั้นนะครับ จะมีทีมเหย้าทีมเยือนนะครับ การนับคะแนนทีมที่ชนะได้ สาม คะแนน ทีมที่แพ้ได้ ศูนย์ คะแนนเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเหมือนฟุตบอลนั่นแหละครับ ชนะได้ สาม แพ้ได้ ศูนย์ นะครับ แต่ทีนี้เกม Pokemon นะครับ โอกาสเสมอน้อยมากๆ น้อยมากๆนะครับ ดังนั้น เรามีเกณฑ์การให้คะแนนเพิ่มเติมนะครับ ก็คือถ้าหากทีมที่แพ้นะครับ เล่นไปทั้งหมด ห้า เกมนะครับ เขาชนะไปได้ สอง นะครับ แต่สุดท้ายแล้วไปแพ้เป็น สามต่อสอง ทีมที่ชนะไปทีมที่ได้ทีมแพ้นะครับ ที่ชนะไป สอง แมตช์นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะแพ้นะครับ ถ้าถ้าจะแพ้แพ้ให้ดีที่สุดคือไปชนะให้ได้อย่างน้อย สอง แมตช์ครับ ก็เก็บไป หนึ่ง คะแนนนะครับ ต่อไปนะครับ การเล่นในแต่ละสัปดาห์เนี่ย ก็จะมีทีมเหย้าทีมเยือนนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ ถ้าหากทีมไหนนะครับมีความประสงค์ที่จะมาเล่นถ่ายทอดสดเลยนะครับ ให้มาที่สตูดิโอของ Penguin Hut นะครับ แล้วก็ของทาง League Thailand Battle Club นะฮะ Thailand Battle League นะครับ มาที่สตูดิโอก็จะสามารถเล่นได้นะครับเล่นเล่นแบบถ่ายทอดสดได้นะครับ ดังนั้นทีมที่ไม่ได้มาที่สตูดิโอก็จะต้องส่งโค้ด replay นะครับให้กับทาง League นะครับ ภายในวัน ภายในศุกร์เช้านะครับของทุกสัปดาห์นะครับ เพราะว่า ช่วงสองทุ่มเราจะออกอากาศแล้วนะครับ ต้องส่งก่อนนะครับ ทีมที่จะเป็นคนเก็บ โค้ด replay นะครับ คือทีมเหย้า ทีมเหย้านะครับ ไม่ว่าจะคุณจะแพ้หรือชนะนะครับ คุณจะต้องเป็นคนเก็บโค้ดนะฮะ ก็ ในแต่ละสัปดาห์นะครับ เวลาคนมาดูก็จะไม่รู้นะครับว่าทีมไหนชนะนะครับ จะรู้แค่ว่า ผู้เก็บโค้ดนะครับ เป็นทีมไหนนั่นเองนะฮะ ตารางการแข่งขันนะครับ เราจะออก ทีละสี่สัปดาห์นั่นก็คือเราจะบอกนะครับว่าเดือนนี้นะครับมีแข่งวันวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ทีมไหนเจออะไรบ้างนะครับ เราจะออก เราจะออกมาทีละสี่ สี่สัปดาห์เท่านั้นนะครับ เพราะว่า เราจะไปดูด้วยนะครับ ว่าจะมีทัวร์นาเมนต์อะไรมาแทรกคั่นกลางหรือเปล่านะครับ อาจจะมีหยุดบ้างนะครับ ก็ อันนี้ สำหรับคนที่เป็นคนดูนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ แล้วก็คนแข่งด้วยนะครับ สำหรับผู้ชมนะครับ ผู้ชมเท่านั้นนะฮะก็ถ้าหากจะติดตามการแข่งขันนะครับ Pokemon Thailand Battle League เนี่ย เราจะถ่ายนะครับทุกวันศุกร์นะครับ ถ้าวันศุกร์ถ่ายไม่หมดนะครับ ก็จะไปฉายต่อวันเสาร์นะครับ เราจะออกเราจะบอกตารางนะครับในวันนั้นๆมานะครับ ถ้าดูไม่ครบก็ไปดูต่อวันเสาร์นะครับ แต่คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะจบภายในวันศุกร์ได้นะครับ เพราะว่า เราจะเล่นกันทั้งหมด แปด คู่นะครับเราเรากำหนดไว้ว่าน่าจะมี สิบหก ทีมนะครับ ก็เป็น แปด คู่นะครับ คู่หนึ่งเนี่ยเต็มที่ก็คือ ห้า แมตช์ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะจบได้ในวันเดียวนะครับ เอาละครับ มาพูดถึง role อีกครั้งนะครับ หน้าที่ของ Pokemon นะครับ เราจะมาดูอย่างชัดเจนนะครับ ก็ อันนี้นะครับเป็นการเก็บสถิตินั่นเองนะครับสำหรับสายโจมตีเนี่ยไม่ต้องสนเรื่องท่าไม้ตายเลยครับ ถ้าคุณ list ถ้าคุณ list มาว่าเป็นสายโจมตีนะครับ ก็ ขอแค่คุณ เค โอ ได้นะครับ คุณได้สถิตินะครับ เราจะมาดูอย่างง่ายๆนะครับ ว่าเรากำหนด role มันยังไงนะครับ สมมุตินะครับ ทีมที่หนึ่งนะครับ เล่นเจ้าโดคูร็อกนะครับกำหนด role ให้มันว่าเป็นสาย Attacker นะครับ ทีมที่หนึ่งนะครับ ก็จะนับสถิติการ เค โอ อย่างเดียวเลยนะครับ ทีมที่สองครับเล่นโดคูร็อกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบทบาทที่ทีมที่สองตั้งมานะครับ ไม่ใช่ Attacker ครับ ตั้งมาเป็น Support นะครับ โดคุล็อกตัวนี้นะครับไม่ว่าจะ เค โอ ได้เท่าไหร่นะครับหรือว่าก่อกวนได้เท่าไหร่นะครับก็จะไม่นับสถิติตรงนั้นเลยนะครับตัดทิ้งหมดนะครับจะนับสถิติเฉพาะการสนับสนุนนะครับการใช้ท่าที่เป็นท่าสนับสนุนอย่างเช่นท่า Acupressure นะครับท่า Quick Guard นะครับและอย่างท่า Fake Out ที่เป็นสีเขียวที่ list ไว้นะครับอันนี้คือท่าที่ อยู่ในประเภท สนับสนุนและก่อกวนนะครับสำหรับ Fake Out นี่ทาง League จะกำหนดให้เป็น อยู่ใน ทั้งสองบทบาทเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะ list ท่าไม้ตายต่างๆนะครับว่ามีบทบาทใดๆบ้างนะครับ แล้วก็ Disruptor นะครับสมมุติทีมที่สามนะครับเล่นโดคูล็อกเหมือนกันนะครับสองทีมแรกเล่นโดคูล็อกแล้วทีมที่สามเอามาอีกตัวนึงครับแต่ว่าทีมที่สามเนี่ยกำหนดบทบาทว่าเป็น Disruptor ครับก็จะ ไม่นับสถิติการ เค โอ ไม่นับสถิติการ Support ครับจะนับสถิติจากการใช้ท่าที่เป็นสายก่อกวนเท่านั้นนะครับอย่างเช่นท่า Toxic นะครับทาง League นะครับกำหนดไว้ว่าเป็นท่าไม้ตายสายก่อกวนนะครับเมื่อใช้ท่านี้ก็จะได้สถิติสายก่อกวนบวกหนึ่งนะครับถ้าใช้ Fake Out นะครับมันอยู่ทั้ง Support กับ ก่อกวนนะครับถ้า Pokemon ตัวนี้เป็นสายก่อ กำหนดบทบาทว่าเป็นสายก่อกวน Fake Out ก็จะไปเพิ่มสถิติเป็นสถิติของการก่อกวนแทนนะครับถ้าบูโดสนะครับก็เป็นท่าไม้ตายประเภทก่อกวนนะครับก็จะบวกสถิติของการก่อกวนนั่นเองนะครับนี่ก็คือการแยกบทบาทนะครับหน้าที่ของ Pokemon นะฮะอันนี้เราก็ทำขึ้นมานะครับเพื่อเก็บสถิตินั่นเองนะครับมีรางวัลนะครับเมื่อจบเมื่อจบซีซั่นแล้วนะครับ Pokemon ตัวไหนนะครับของทีมไหนที่ทำ เค โอ ได้เยอะที่สุด support ไปเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ก่อกวนไปเยอะที่สุดครับเรามีรางวัลให้นะครับแล้วก็ เข้าสู่ Hall of Fame นะครับเราจะเก็บสถิติทุกอย่างนะครับเพื่อให้ League นะครับ Pokemon Thailand Battle League นี้นะครับทำต่อไปได้เรื่อยๆนะครับคนที่มาดูทีหลังนะครับก็ไปดูสถิติของซีซั่นแรกๆนะครับว่าตัวไหนมันเก่งยังไงนะครับมันสร้างตำนานอะไรไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าน่าจะสนุกมากทีเดียวนะครับเมื่อมีระบบนี้เข้ามานะครับ เอาละครับนี่ก็คือรายละเอียดนะครับ คร่าวๆนะครับเร็วๆที่เรากำหนดมาให้ ที่เรามาบอกกันในวันนี้นะครับสำหรับทีมที่ ยังไม่แน่ใจว่าจะเข้าร่วม League กับเราหรือเปล่านะครับรีบตัดสินใจเลยครับเพราะว่าตอนนี้จองโควต้า League กันไปแล้วนะครับประมาณ แปดถึงเก้า ทีมนะครับเราเหลืออีกแค่ ประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าคิดจะร่วม League ของเรานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อทีมนะครับแล้วก็บวกหนึ่งร้อยต่อคนหลังจากหลังจากถ้ามันมากกว่าห้าคนนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับเราจะไปแข่งกันในงาน Battle Quarter นะครับผมจะทำให้สำเร็จให้ได้นะครับในงานนั้นทุกคนจะได้เข้าไป ไปนั่งเล่นนะครับคนที่เป็นผู้ชมก็จะได้เข้าไปนั่งดูการแข่งขัน Pokemon นะครับอย่างจุใจทั้งวันเลยนะครับแล้วก็เป็นการแข่งขันอย่างจริงจังนะครับเป็น E-Sport นะครับเราเล่นกันอย่างจริงจังนะครับทุกๆทีมเก่งเก่งๆกันหมดนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Thailand Battle League นะครับโดย Penguin Hut นะครับก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของปี สองพันสิบหก นี้ครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วก็ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ จะได้มีคนมาดู League ของเราเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้จากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ